ครับก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพามาดูสูตรเด่นบน 2 ตัวมาตัวนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ หลังจากที่คิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมา สูตรนี้เดินมาที่ 6 งวดนะครับ ก็ยังไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับ แต่ว่าดูจากแนวทางการเดินแล้ว เราสามารถจะนำไปประกบกับสูตรนี้ได้เลยนะครับ อาจจะประกบกับสูตรนี้ได้นะ สูตรที่ชนแล้วมานะครับ ถ้าตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะนำมาชนกับสูตรนี้ลองดูวิธีการคิดการคำนวณกันก่อนนะครับ ก็ ผมจะใช้รางวัลที่1นะครับ ตั้งเหมือนเดิมนะ ก็ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่น แล้วก็บวก 9 คงที่นะครับ บวก 9 คงที่นะสำหรับสูตรนี้นะครับเริ่มจากงวดนี้ 607063 นะครับ แสนคือ 6 บวกด้วย 0 ก็คือหลักหมื่นนะครับ แล้วก็บวก 9 คงที่นะ 6 บวก 0 ได้ 6 บวก 9 เป็น 15 นะครับ ก็จะได้ตัวเลขที่ได้ 2 ตัวก็คือ 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 มาดูงวดถัดมานะครับ เขาออกอะไรครับ 941 395 นะครับ 395 ตัวนี้มาเลยนะครับเลข 5 มา ถัดมานะครับ 941 395 แสนคือ 9 บวกด้วยหมื่นคือ 4 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 9 เป็น 20 อะไร 22 นะครับเนาะได้ 2 นะครับ แล้วก็บวกอีกแต้มเป็น 3 นะครับงวดถัดมานะครับ ออกอะไร 253 603 นะครับ ตัวที่มาก็คือเลข 3 นะครับ ตัวนี้นะมาที่หลักหน่วยนะครับ อ้าว ถัดไปเลย 253 603 นะครับ 603 หลักแสนคือ 2 บวกหมื่นก็คือ 5 2 บวก 5 เป็น 7 บวก 9 เป็น 16 นะครับ ได้ 6 กับ 7 6 กับ 7 จะมีมาไหมนะครับ งวดถัดมาเขาออกอะไร 997 606 นะครับ 2 ตัวบน 3 ตัวบน 60 626 นะครับ ก็มาที่เลข 6 นะครับ มาทางหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยกันเลยนะครับ ร้อยกับหน่วยงวดถัดมานะครับ 997 606 นะครับ6 626 9 บวก 9 บวก 9 นะครับ 9 3 ครั้ง 9 3 เป็น 27 เลยบอกแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ 2 ตัวนะครับ 7 8 นะครับอ่ะก็มาดูตัวที่มานะครับ งวดถัดมาก็คืองวดล่าสุดนะครับ ออกไปที่ 8 0 3 4 8 1 นะครับ 4 8 1 4 8 1 ตัวที่มาก็คือเลข 8 นะครับ เลข 8เฮ้ยดูแนวทางเขาเดินสวยไหม <laughs> ซิกแซกไปมาอยู่ฮะงวดนี้นะครับได้อะไร 8 0 3 4 8 1 8บวก0ได้8บวก9เป็น 17 นะครับ ก็จะได้ตัวเดิมของงวดที่แล้วก็คือ 7 กับ 8 นะครับ 7 กับ 8 น่าจะมาที่บนรอบนี้นะครับ 7 กับ 8 เน้น 10 หน่วยนะครับ สูตรนี้เดินมาที่ 10 หน่วยมาร้อยครั้งหนึ่งนะครับ ปกติเขาเดินเกินกว่า 6 งวดนะ แต่ว่ามันมีสะดุดตรงงวดที่เขาออก 544 งวดนั้นผิดนะครับ ผมก็เลยมาเริ่มต้นใหม่เป็นงวดที่ตรงที่ออก 544 นะครับ 625 544 นับเป็น 6 งวดที่เดินต่อเนื่องนะครับ งวดแรกงวดนั้นได้ 95 นะก็ออกที่ 97 เอ้ยไม่ใช่ 95 ดิ 7 กับ 8 นะครับ ออก 979 แล้วก็มางวด 063 นะครับ งวด 979 ก็ได้ 01 01 ก็มาที่หลักร้อยตรงนี้นี่ก็คือมาที่ 063 นี่แหละ งวดก่อนหน้านั้นนะครับเขาออก 105 979 ทำได้ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 1 ซึ่ง 0 มาที่หลักร้อยนะครับ มาที่หลักร้อย มาที่หลักร้อยจาก 6 งวดนะครับ ปกติจะมาที่ 10 หน่วย มาดู ตัวนี้มาอะไร หน่วยซิกแซกมานี่ หน่วยนะครับ 6 มาที่หลักหน่วย โอเค 8 มาที่หลัก 10เฮ้ยเดี๋ยวเขาเดินอย่างนี้เลยอ่ะซิกแซกมานี่เลยงวดนี้ทำมานี่ล่ะ <laughs> ลองดูนะครับนะถ้ามาตามนี้ก็สวยนะครับ เนี่ยผมโยงเส้นให้ดูเลย นี่นะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามซิกแซก6 5 3 6 8รอบนี้จะ 7 หรือ 8 ถ้ามาซิกแซกแบบนี้ก็จะเป็นเลข 7 นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยเลข 7 เลยนะครับ <laughs> ถ้าเรานำไปประกบคู่กับสูตร 10 หน่วยบนที่เดินยาวแล้วก็จะมีสูตรที่ชนแล้วมานะครับ ก็ลองดูกับสูตร 10 หน่วยบนกันก่อน 10 หน่วยบน เดี๋ยวผมขอขยับพื้นที่นิดนึงนะครับ นะก็จะ ให้ดูพร้อมกันนะครับมาไหน นี่เลยนะครับ สูตร10หน่วยบน5 6 7 8 9 5กับ6ถ้านำมาจับคู่กันได้ เนี่ยก็จะ ออกที่95งวดนี้ นะครับ ต้องขยับนี่อีกนี่ ได้ดู กัน ครบนะครับ นี่ อ่ะงวดนี้เขาออก95เห็นปะ59จับคู่กันได้เลย แล้วก็งวดนี้ออก03นะครับ03 30 38 39 30 31 32 28 29 20 21 22ถ้าจับหมดจะได้10คู่นะครับชุดนี้มันจับนี้ จะออก03ตัวนี้แต่มันมีชนนะครับชนแล้วมาคือได้อะไร เราค่อยไปเน้นตัวนั้นนะครับอ่ะ แล้วนี่ล่ะ งวดนี้ออกอะไร26นี่ไง26นะครับ นะ ได้6กับ7แล้วก็1 2 3 4 5ออก26ถัดมานะครับ7กับ8คือ สูตรนี้แล้วก็สูตรนี้ได้8 9 0 1 2เขาออกอะไร8 1ชนที่8 8มาแล้วก็มา8 1ด้วย4 3งวดนี้4งวดนี้น่าลุ้นไหม ถ้าจำหมด78 79 70 71 72 88 89 80 81 82ออกมาที่81นะครับ รอบนี้ ได้78แล้วก็ชนกับ78ตัวนี้ด้วย78นี่78แล้วก็78ก็ชนกันแต่ว่าถ้า ชนแล้วมันก็จะเด่นที่7กับ8นี่แหละ7กับ8นะ แต่ถ้าเราจับคู่กันเลยก็จะเป็น77 78 79 70 71 87ตัวเดียวกัน นะครับ87 78ฉะนั้นมันจะไม่ถึง10ตัวนะครับ87 88 89 80 81ถ้าจับหมดนะครับ ถ้าจับหมดนะเดี๋ยวผมจะลองจับให้ดู จากสูตรนี้นะครับ จับกับสูตร10หน่วยทั้งหมดนะครับ 77นะครับ78นะครับ79นะครับ70นะครับ มีอะไรอีกมี71ด้วยใช่ปะ ได้1ใช่ไหม71นะครับ87ตัวเดียวกันนะครับ88 89 80 81นะครับ77 78 79 70 71 87 88 89 80 81 87 78ตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ9ชุดนะครับ9ชุด นะจับคู่ได้9ชุด แต่ถ้าเรา มาดูสูตรนี้นะครับ ชนแล้วมา8มี9มี0มี8มี9มี0นะครับเพราะฉะนั้น ชนที่8 9 0ถ้าเราตัดให้มันเหลือน้อยลงนะครับสูตรนี้ถ้ามันกบคู่กันแล้วมานะครับก็จะเหลือที่78 79 70 87ตัวเดียวกันนะครับ87นี่ก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับ88นะครับ89นะครับ80นะครับ อ่ะได้6ชุดนะครับ87 78นี่ตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่78 87นะครับ79 70 88 89 80ใครสนใจ ลองดูนะครับชอบชุดไหน78 79 70 88 89 80นะครับ6ชุดนี้นะ โอเค ลอง พิจารณาดูนะครับเนาะก็ว่าจะมากันไหมชุด2ตัวบน นะครับถ้าสูตรใหม่ก็คือเด่นที่7กับ8นะครับ7กับ8นะ แนวทางการเดินนะถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะเด่นที่7เลย <laughs> นี่ถ้าก็เดินมาตรงนี้นะครับเด่นที่7เลย78 79 70นะครับ3ตัวนี้78 79 70นะ ซึ่งหลักหน่วยสเลเตผมมีอะไรเนี่ย0 3 6 9 2 5 8อันนี้คือสูตรหลักหน่วยนะ0 3 6 9 2 5 8หลักหน่วยผมไม่มี7นะครับหลักหน่วยมันจะมีแค่เลข8กับ9นะครับ ก็นี่ผมจับตามหลักน่าจะถูกหมดเลยคือ78 79 แล้วก็ 88 89 นะครับมี0 70 80 เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าหลักหน่วยสเลเตชนกันที่ 890 นะตรงนี้ อันนี้น่าจะมาหลัก 10 อีกหรือเปล่ารอบที่แล้วก็ มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยเลยรอบที่แล้วนะครับ รอบนี้ถ้าตัวชนผมเป็น 890 นะครับ 890 ถ้ามาที่ หลัก 10ละน่าจะเป็น หลัก 10 ไม่แน่เลยนะเนี่ย อาจจะเป็นหน่วยนะรอบนี้ตัวชนนะครับ 890 เนี่ยเพราะผมวางไว้ที่ 78 79 70 เนี่ย 88 89 80 ลองดูนะครับ นะถ้าชอบก็ ชอบตัวไหนก็ลองจับลอตเตอรี่กันดูนะครับนะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมก็ รอบนี้เรา ขอให้ปังนะครับผมสูตรหลักร้อยมีไหมสูตรหลักร้อยมีนะครับแต่ว่าต้องหาตัวตัดดีๆก่อนนะครับเพราะเยอะ อาจจะลงต่อจากคลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ